ตั้ง ไปยัง ยกออก
เป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชานุญาตนำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายที่อยู่ในมณฑลพิธีบรมเดชานุภาพ
พระบรมเดชานุภาพ
ตามโครงการปลูกต้นไม้ประจำปีของชาติ หมู่ที่ 9 ตำบลเชียงเครือ อำเภอจังหวัดสกลนคร ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และทุกภาคส่วนได้
เลยครับ
นายปรีชาทองคำ รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมา
สู่หนองหานณบริเวณตรง หนองหานน้อยแล้วเข้าสู่หนองหานนี่คือลำลงสู่หนองหานบริเวณสะพานก่อนที่จะถึงเทศบาลตำบลเชียงเครือนั่นคือลำห้วยล่า
ปลูกต้นไม้ประจำปีของชาติคืนธรรมชาติ
รวมทั้งท่าน ณฐาภพวงศ์สุนทรนะครับท่านปลัดอำเภอเมืองท่านเป็นจะลงสู่หนองหานก็จะมีลำห้วยตาอินนะครับ นวัตกรรมเกษตรวิถียุคใหม่นะครับท่าน เคยทำมาแล้วนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายวันนี้นะครับทราบว่าภารกิจของพี่นะครับทีมงานของ APS นะครับวันนี้ บันทึกภาพให้
ที่สูง8 เมตรนะครับที่มีบ่อริมลำ ประมาณเกือบ6 กิโลครับที่ทำไว้แล้วก็หลุม เดียวก็ต้องไปไม่มีนะมันจะเป็นแบบนี้แหละครับหลวงพ่อมันจะไม่มีน้ำนะครับ
อันนี้ของ
ตั้งแต่นานแล้วครับตรงนี้เป็นครับ
ท่านผู้นำด้วยนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ครับ
นะ ถ่ายรูปไปเลย
ตัวแทนจากอบตจังหวัดสกลนครท่านมา
มันมีปัญหาเรื่องน้ำไหมประปา
ที่ใส่ชุดจิตอาสานะครับพนักงานของเราเชิญมาร่วมเข้าแถวนะ
แจกนี่ขังแน่นอนเลยนะ
รองผู้ว่าครับ มาเชิญเยอะๆนะครับ
เสร็จแล้วเราขึ้นไปเลย
เฉพาะผู้ที่ใส่ชุดจิตอาสานะครับ เอาคนที่แต่งกางเกง ที่สี รถ EMS เตรียมนะครับ เตรียม ไม่ได้มอบิลมันเอาแถวละ4ครับ ผู้กำกับนะครับ อบจ. นายก
ครับ แต่ว่าเราก็ต้องรักษาเอาตอนพวกเขากำลัง ตั้งงอก น้อยๆอ่อนๆนี่เราก็พยายามไล่มันแต่เราหน้าเข้าปี
น้ำนี่มาจากไหนครับ
น้ำมาจากหนองหานข้างล่างนะก็คือมัน
ผ่านมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผ่านก็มันคือมันเป็นคลองที่สุดมาเลยครับสุดว่าคือลอกจากตรงนี้มามันก็ไหลเข้ามาเวลา ฤดูน้ำมากมันก็เข้าไป ครับ ดีมากน้ำนี่ครับนอกจากที่ว่าน้ำไม่ไหลนี่ ก็คือน้ำหนองหานแห้งครับแค่นั้นเอง
ตอนนี้ยังมีน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ได้เต็ม ถึงเดือน 5หน้าแล้งนี่มันไม่แล้งนะครับปีนี้นะผมดูแล้ว น้ำใต้ดินนี่ก็ไม่เกี่ยวกับหนองหานตรงนี้เพราะว่ายังไม่ได้ปล่อยขึ้นมันก็ยังใช้ได้สบายสบายเลยพ่อ
แต่ว่ามันมาจากสะดือน้ำ
สะดือน้ำครับสะดือน้ำและใสสะอาดด้วยถ้าคนถ้าหิวน้ำอะไรอะไรก็หาน้ำไปกินได้เลย
ซึ่งการทำธนาคารน้ำใต้ดินก็จะเป็น ขุดสะดือนะครับ ช่วงระยะกิโลกว่าจะขุดถึง15บ่อ แต่ละบ่อจะมีความกว้างประมาณ4เมตร ยาว4เมตรนะครับลึกถึงชั้นดินตับม้าระบบ ขุดสะดือนะครับสำหรับลำห้วยก็เห็นว่าจะได้ผลดีแล้วก็ ช่วยเกษตรกรที่ปลูกนาปังสำหรับปี63นี้ได้เป็นอย่างดีและก็มีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ